สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาดูพริกนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ พูดตรงๆเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมให้รถ ดูดซ่วมนะครับ เขามาเทนะครับ แต่ว่าต้นพริกเนี่ยไม่ได้เกิดจากรถดูดซ่วมนะครับเป็นพริกที่ผมเอามาปลูกนะครับ ก็ดูนะครับถ้าสมมุติว่า เราเปรียบดอกพริก เหมือนกับเงินนะครับ ก็หลายบาทนะครับพี่น้องครับ นะครับก็ อย่างเงี้ยแหละครับวิธีคิดนะครับคิดง่ายๆนะครับสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับพี่น้องครับ ดูเอาครับนะ ดูแล้วครับ ถ้าเงินถ้าเงินมันผุดขึ้นอย่างนี้นะครับรวยนะครับ รวยนะครับ ก็ขำๆเล่นๆนะครับ พูดคุยกันสนุกๆนะครับ ตรงนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ มะขามเปรี้ยวที่ผมเอามาลงไว้นะครับก็ตามภาษานะครับ ทำ เล่นๆไปนะครับ อันนั้นเป็นดอกแคนะครับอันนี้เป็นถั่วนะครับ สลับด้วยพืชอาหารสัตว์นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นพริกอีกแล้วครับพี่น้องครับ ดูเอาครับ ดูเอาครับ อันนี้ขนาดหนึ่งต้นนะครับ ถ้าเงินมันผุดได้แบบนี้นะครับเราสร้างเงินได้แบบนี้นะครับก็ดีนะครับ นะครับเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับพี่น้อง นะครับพริก ขายได้นะครับ เป็น สิ่งที่จำเป็นในชีวิตนะครับคนไทยกินพริกนะครับ ต่างชาติเขากินนะครับ ตรงนี้ตั้งใจนะครับตั้งใจว่าจะ ทำพริกนะครับผสมกับ ฝรั่งกิมจูนะครับ อนาคตก็จะ ขอปรับเปลี่ยนนะครับ คุณพ่อนะครับ นี่นะครับดูพี่น้องดู ครับในขณะไม่ได้ใส่ยาใส่ อะไรที่มัน บำรุงนะครับ ก็ยังโตนะครับ มีแบบนี้สัก หนึ่งพันต้นนะครับ ขอแค่วันละสามร้อยพอนะครับ คิดง่ายๆนะครับ ห่างจาก ต่างจากอาชีพ หลักที่เรามีนะครับ ถือว่าอยู่ได้นะครับพี่น้อง สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับก็อยากได้แค่ไหนก็เซตงานเอานะครับ เนี่ยครับดูครับ มีดินมีที่ทำมาหากินสุดยอดนะครับ อันนี้เป็นเฟื่องฟ้านะครับ เฟื่องฟ้าที่เขาใช้ทำตอนะครับวันหลังจะนำเสนอนะครับ พี่น้องครับ จบคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ